เราถึงทางออกแล้วอ่ะ เราออกไปเลยนะ
โอเคครับแป๊บนึงนะครับผมชอบดอกไม้สีแดงนี่มากเลย
อืม
ผมเก็บมันได้ไหมเนี่ย
ลองดูครับ อืม
อ๋อ ผมเก็บมันนะ ดอกไม้สีแดงแต่ผมเอากระถางมันไปด้วยงั้นผมจะวางคืนแล้วกัน
อืมคนใจดีนะ
อ๋อ
เอาไปดอกไม้เอากระถาง
แต่อุ๊ย
เอ้ย
คุณมันผมเห็นเลยตัวแปลกๆนั่นตัวอะไรอ่ะ
เออตัวอะไรวะ คุณไปดูใกล้ๆไหม
ตัวอะไรอ่ะ
คุณไปเดินดูใกล้ๆไหม
แต่ผมกลัวมากเลยอ่ะ เราไม่รู้ว่าตัวอะไร ตัวมันมีฟัน มีหนวดหนวดหรือไงนั่น
เฮ้ย
จะคือตัวอะไรกัน
มันยังไม่ขยับไปไหนเลย
คุณ มันยังไม่ขยับ เราย่ออย่างมันได้ยินดีกว่า ผมว่าเมืองนี้มันต้องมีอะไรแปลกๆแล้ว
ใช่ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ ทำไมมัน มีตัวประหลาดอยู่ตรงนี้เนี่ย
ย่อค่อยๆเหมือนแมวคุณแมว
อุ้ยตรงนี้
แมว
ข้างนอกฝนตก พี่ผายเอายังไงสุขภาพกับ <laughs> ร่างกายตอนนี้เอายังไงดี
ชีวิตเราต้องมาก่อนคุณสุขภาพช่างมันแค่ผล
โอเคโอเค เราต้องรีบไปที่ไหนสักแห่งแล้วแหละ
เราน่าจะพ้นแล้วมั้ง มันไม่หันมาเฮ้ยแต่มันหันมามันมอง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยวิ่งดิครับคุณรออะไรล่ะครับไปดิครับผม
เฮ้ยเอาไป เออวิ่งตามอ่ะ
เมืองนี้มันอะไรกันเนี่ยเราต้องหาที่แอบ
มันวิ่งตามคุณอ่ะ
อ้าวทำไมผมมาเนี่ย
มันกำลังวิ่งตามอยู่มันวิ่ง
แต่เดินช้าออกไอ้เหี้ยแม่งไม่ช้าแล้วคุณ
ระวังระวังระวัง
แม่ง ไอ้ผมจุ๊บ อาจารย์ พี่อาจารย์ช่วยผมด้วยลืมไปอาจารย์อยู่ที่ฮาวาย
เดี๋ยวเราไปเข้าโรงแรมก่อนแล้ว
เฮ้ยผมแอบใต้น้ำตาย
มันตามผมมาแทนอ่ะคุณนี้
อุ๊ยอันนี้ เอาอันนี้นะเอา
คุณโยฮันคุณตามผมมาแทน
ไม่ผมโยฮันอาจารย์ผมอันนี้ผมชื่อโยนีคุณ
เออ
อาจารย์ผิดคนแล้ว
อ๋อ โอเค
ผมแค่แต่งตัวเหมือนอาจารย์เฉยๆผมนับถือเขาอะ
เอ้ามันไปไหนวะ เฮ้ยมันจะตามอยู่
เฮ้ยแล้วทางเข้าอยู่ไหนเนี่ยเอ้า
เฮ้ยมันไปไหนพี่ลงจากรถเหรอ
เทียบผมมา ผมวาร์ปไปทางคุณแย่แล้ว โอ้โหเรียกการนำทางนี่ไว้ใจโจลีอันดับหนึ่งเลยครับ
โอ้โหมันตามอย่างเดียวเลย
ผู้เล่นตรงนี้มันลงจอดรถ
โอ้โห ตัวเดียวมันยังตามไปขนาดเนี้ยแต่มันมีสองตัวแต่ขนาดไหนอ่ะ
เฮ้ยคุณใต้ดินใต้ดินใต้ดิน
เอ้ย ใต้ดินเหรอใต้ดินใต้ดินโอเคโอเคเฮ้ยเข้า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  โอ้
มันเลิกตามมันเลิกตามยัง
มันตามอยู่ใช่ไหม
ว่ามันน่าจะเลิกตาม
เลิกตามเหรอ
มันหายไปแล้วคุณ
ใช่เหรอ เอาไป ผมก็หวังว่ามันจะ เดินไม่ไหว
มันคง มันคงไม่มาหาเราถึงขนาดนี้